SUV 5 ที่นั่งแบรนด์หลักสีขาวมุกนะคะ ราคาเบาๆผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และยังได้ในส่วนของหลังคาสลูปนะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษ เริ่มต้นนะคะอยู่เพียงแค่ 2.39% เท่านั้นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของนุ่นวดี Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีการนำรถ SUV แบรนด์หลักนะคะ ก็มานำเสนอให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะ ซึ่งตัวรถจอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็น Honda HRV นะคะ 1.8 ตัว EL มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟได้เป็นรถปี 2018 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวนุ่นนะคะก็จะให้ดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะ สำหรับคันนี้น้องได้เป็นรถโมเดลปี 2018 กระจังหน้าจะเป็นดำเงานะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้ Honda อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 7 กไก่ททหาร 3286 จังหวัดกรุงเทพมหานคร มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับ daylight ที่เป็น LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ส่วนด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้า ที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย ต่อมาในส่วนของตัวล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้นะคะ ก็เป็นของเดิมของแท้จากโรงงานเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ารอยแม็กนะคะ สภาพใหม่มากไม่มีรอยขูดรอยขีด หรือว่าปีนฟุตบาทเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวยางของเขานะคะ ก็ดอกยางยังลึกยังดีอยู่เลยรายละเอียดตัวซุ้มล้อก็โค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวก็ยังอยู่ครบสำหรับกระจกบานด้านหน้านะคะ ก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ มีสัญลักษณ์ Honda ติดไว้อยู่แบบนี้นั่นเองนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งาน ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ไม่บดบังวิสัยทัศน์การขับขี่อย่างแน่นอน ส่วนตัวกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มีในส่วนของไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ มาต่อกันที่กระจกบานด้านข้างทุกบาน ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Honda เช่นเดียวกันนะคะ แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ และจะเป็นแบบ Smart Entry ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ข้างคนขับนั่นเองนุ่นถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะคะ ก็ยังอยู่ครบ และสีของตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน รับประกันนะคะว่าไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลย และตัวรถก็ไม่เคยผ่านการตัดต่อมาด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รับประกันนะคะว่าไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน และเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 รองรับ E20 และ E85 ด้วย มาต่อกันที่ด้านบนหลังคาจะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะ ก็ไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุ มีในส่วนของสปอยเลอร์น้อยๆ ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟเบรก LED นะคะ ดวงที่ 3 นั่นเอง และในส่วนของกระจกบานด้านท้ายก็มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะ และที่ปัดน้ำฝนด้านท้าย ก็ยังใช้งานได้ปกติ มาพร้อมกับกระจกบานด้านท้ายของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ จะเป็นแบบ Full LED เลย และจะเป็นชุดโคมไฟรมดำนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอย รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันนะคะ ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ HRV นั่นเองนะคะ มีในส่วนของกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูในส่วนของประตูด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นตัว SUV 5 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวรถ 5 ประตูด้วย จะเห็นได้ว่าตัวรถนะคะ มีพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้กว้างมากๆ เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลย ตัวเบาะนะคะจะแบ่งเป็น 2 ท่อนนะคะ ก็สามารถพับได้ จะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิมด้วย เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะ ก็จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบเลย แล้วก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ อยู่ด้านล่าง รับประกันโครงสร้างนะคะ ว่าไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน สำหรับหัวน็อตประตูด้านท้ายนะคะ เป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดก็ยังอยู่ครบ แม้กระทั่งขอบยางห้อมสัมภาระด้านท้ายก็ไม่มีรอยฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ อันนี้นะคะนุ่นก็พาเดินดูนะคะ รายละเอียดรอบตัวรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานะคะก็เข้าไปดูกันต่อในส่วนของออปชันแล้วก็รายละเอียดภายในกันนะคะ เริ่มตั้งแต่แผงประตูกันก่อนเลย สำหรับแผงประตูตรงนี้นะคะ มือเปิดด้านในเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ ค่อนข้างแข็งแรง ที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้า ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บานนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นแบบออโต้นะคะสำหรับประตูคู่หน้านั่นเองนะคะ มา ต่อกันที่ตัวกุญแจนะคะ นี่เลยเขาใส่เคสสีน้ำเงินนะคะ น่ารักมาก เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ ก็กดปุ่ม Push Start ได้เลยและนี่คือหน้าตาพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะได้เป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะ ก็ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ถ้าสมมติเราเชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมคะ ก็สามารถรับสายวางสายผ่านตรงนี้ได้เลย มีในส่วนของตัว Cruise Control นะคะ แล้วก็มี Paddle Shift นะคะ อยู่ด้านหลังพวงมาลัย สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 158,307 กิโลนะคะ ซึ่งบอกเลยนะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ รับประกันไม่มีเขี่ยไมล์ไม่มีกอไมล์ด้วยนะคะ มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องเสียงจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ สามารถฟัง CD วิทยุ FM AM ได้ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ และที่สำคัญเวลาเราเข้าเกียร์ถอย ก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนตัวระบบแอร์เห็นไหมคะ มาพร้อมกับระบบแอร์ออโต้นะคะ ปรับความเย็นได้อัตโนมัติเลย แต่ถ้ายังไม่ทันใจใช่ไหมคะ เราก็สามารถปรับเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับคนขับนะคะก็จะปรับด้วยไฟฟ้านั่นเองนะคะนี่มีหลังคาสลูปมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทั้งตัวเปิดรับแสงแล้วตัวกระจกนะคะ ก็ควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้ง2ชั้นเลยนะคะ เห็นไหมเปิดปิดค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้านล่างก็จะมีการติดตั้งพรมกระดุมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย จะเห็นได้ว่าภายในกว้างมากๆนะคะ นั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ สามารถพับได้เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยแบ่งเป็น2ท่อน ตัวหลังคาสลูปนะคะ ก็เปิดรับแสงมาจนถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ เปิดรับแสงรับบรรยากาศนะคะ เวลาไปตามต่างจังหวัดนะคะนุ่นบอกเลยว่าได้ feel แบบดีมากๆเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรานะคะ มาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda i-VTEC ขนาด 1,800 ซีซี ซึ่งรับประกันว่าไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด และก็ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน นี่เลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงอาจมีขยับมาบ้างนะคะ เนื่องจากมีการเก็บงานสีฝากระโปรง อันนี้เรียนแจ้งตามตรงเลยนะคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้ครอยซีลทางมะพร้าวนะคะ สภาพดีสมบูรณ์นะ เม็ดอาร์คที่คันด้านหน้าอยู่ครบทุกจุด คันด้านหน้าก็เดิมเดิมตรงๆ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบทุกจุดนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ รับประกันโครงสร้างนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเล่มทะเบียนก็ไม่มีชำรุดหรือว่าสูญหายมาด้วยนะคะ สามารถตรวจสอบในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถ SUV 5 ที่นั่งแบรนด์หลักที่นุ่นนำเสนอไปนะคะกับ Honda HRV 1.8 ตัว EL ปี 2018 ราคา 479,000 บาทสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 004 2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ